ครูนะครับจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ การส่งงานนะครับ แบบช้าๆนะครับให้นักเรียนเข้าใจนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ย ส่งงานแล้วเนี่ยนะครับ ไฟล์มันไม่มาหาครูนะครับ อย่างเช่นเนี่ย นะครับ อย่างเช่นในระบบของม สี่ทับ สี่ทับสองนะครับ อันนี้เป็นของ สี่ทับสองนะครับ เดี๋ยวครูเปิดให้ดู ก็คือนักเรียนส่งมาจะเป็นไฟล์เปล่าๆนะครับเนี่ยมันไม่มีเอกสารไม่มีไฟล์แนบไม่มีไฟล์แนบ ซึ่งนะครับนักเรียนอาจจะส่งไม่ครบขั้นตอนนะครับ ครูก็เลยไม่สามารถที่จะ ให้คะแนนได้ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะครับ การส่งที่ถูกต้องนะครับ หลังจากนะครับที่เรานะครับทำงานเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ ให้เรานะครับเลื่อนไปยังแอป นะครับแอปอันนี้ ก็คือ Google Classroom นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ในแอปนี้นะครับ อ่าให้เรากดเข้าไปในแอปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนบัญชีของครูให้เป็นนักเรียนนะครับ ให้เป็นอ่าสมมุติว่าครูเป็นนักเรียนนะครับ ก็อีกบัญชีหนึ่ง นะครับ ก็คือบัญชีนี้ นะครับ เวลาครูจะส่งงานนะครับ นะครับ ครูส่งงานเนี่ย สมมุติว่าครูนะครับเรียนอยู่ชั้นม สี่ทับสามนะครับ ต้องการที่จะส่งงานนะครับ ครูก็ก็จะเข้าไปในห้องเรียน สี่ทับสาม ก็คืออันนี้ กดเข้าไปนะครับ เมื่อครูกดเข้ามานะครับ ครูก็จะมาดูว่า มีงานอะไรบ้างที่อาจารย์ก็สั่งนะครับ หรือมันก็จะเตือนเราไปยังอีเมลของเรานะครับ ก็คลิกจากเมลมันก็จะลิงก์มาอย่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างมันจะมี stream งานชั้นเรียนผู้คนให้เรากดคำว่างานชั้นเรียนนะครับ เมื่อกดมายังงานชั้นเรียนนะครับ สังเกตว่าจะมีงาน หนึ่ง ก็คืองานวิเคราะห์ผู้เรียน สอง งานการสำรวจการสอนออนไลน์ แล้วก็หน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็คืออ่าครูจะสาธิตหน่วยที่หนึ่งให้ดูว่าการส่งหน่วยที่หนึ่งส่งอย่างไรนะครับ หน่วยที่หนึ่งให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีฟอร์ม Google Form อันนี้คือฟอร์มที่ใช้ในการส่ง ส่งภาพที่เราทำในสมุดหาครูนะครับ คลิกอันนี้ได้เลยนะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ มันจะเป็นฟอร์ม Google Form นะครับของ สี่ทับสาม เราก็ดำเนินการนะครับ เลือกเลยว่าเราชื่ออะไร สมมุติของครูชื่อดารานะครับ อ่าดารา ตรงนี้เลขที่เราก็เลื่อนเลย แล้วก็เลือกนะครับ สมมติเลขที่ สี่สิบ นะครับอ่า ครูก็ไปกดคำว่าเพิ่มไฟล์ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มไฟล์บริเวณนี้นะครับ ถึงจะสามารถที่จะ ไปโผล่ที่ครูได้ ถ้าเราไม่เพิ่มไฟล์ตรงนี้ มันจะไม่ไปโผล่ที่ครูนะครับ กดคำว่าเพิ่มไฟล์นะครับ ปุ๊บ เมื่อกดตรงนี้นะครับ ให้เรา นะครับอัปโหลด มีคำว่าอัปโหลดอยู่นะครับ ให้เรากดคำว่าอัปโหลดจากอุปกรณ์ หมายถึง ไปอัปโหลดไฟล์นั้นจากมือถือของเรานะครับ จากอุปกรณ์ของเรา หรือจากคอมพิวเตอร์ของเรา จากอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่เราใช้อยู่นะครับ กดเลย นะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะให้เลือกว่า สถานที่เก็บงานของเราก็คือเก็บไฟล์งานไฟล์ภาพอ่ะเก็บอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราเลือกคลังรูปภาพนะครับ ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ กดไปยัง ภาพนะครับ เสร็จแล้ว เลือกภาพที่เราทำอันนี้คืองานของครูที่จะส่งนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าไฟล์ชื่อนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าอัปโหลดคำนี้นะครับ อัปโหลด มันก็จะอัปโหลดไฟล์นะครับ อ่ามาไฟล์นี้ส่งครู นะครับ พออัปโหลดเสร็จให้กดคำว่าส่งนะครับ ส่ง เรากดคำว่าส่งคำนี้นะ นะครับกดคำว่าส่งนะครับ อ่ากดปุ๊บมันก็จะไปวิ่งไปหาครูนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เรามากดคำว่าเสร็จสิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จสิ้น คำคำนี้นะครับ กดคำว่าเสร็จสิ้น เสร็จแล้วให้เราดูข้างล่างตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับ ให้เรากดเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น นะครับ อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ หมายความว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นคำว่าส่งแล้ว หมายความว่าส่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดของใครที่ยังไม่ส่งต้องมาแก้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คืองานที่หนึ่งนะครับ ครูสาธิตให้ดูแล้ว ทีนี้ ในชั้นเรียนนะครับ มันยังมีงานอื่นอีก อย่างเช่นงานของ อาการสำรวจการสอนออนไลน์นะครับ เมื่อเราเข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ลิงก์อันนี้เลย ลิงก์แรก แบบสำรวจการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ให้เราเลือกสมมติเลขที่เหมือนเดิม อ่าครูเอาเลขที่ สามสิบแปด นะครับ เลื่อนมา ชื่อนาย ดารา สมมติถูกนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราสมมติครูใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แพ็กเกจรายเดือน กดคำว่า ส่งคำนี้นะครับ ส่ง ปุ๊บ อ่า ส่งเสร็จก็เสร็จ ถือว่าเสร็จอันนี้เรากดคำว่าเสร็จสิ้น นะครับ เสร็จแล้วมาทำเครื่องหมายข้างล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องทำเครื่องหมายว่าส่งแล้วด้วยนะครับ บางงาน บางงานนะครับ แต่บางงานก็ไม่ต้องทำเราต้องมาเช็คเช็คทุกครั้งนะครับ ว่ามันมีคำว่าส่งแล้วหรือยังนะครับ เราแนบไฟล์ไหมเราไม่แนบไฟล์ เพราะเราส่งเราตอบแบบสอบถามไปแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าทำเครื่องหมายว่าส่งแล้ว อันนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ ถ้ามันขึ้นว่าส่งแล้ว นี่มันขึ้นคำว่าส่งแล้ว แสดงว่างานของเราได้ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนนะครับลองไปทำดู นี่คือการส่งไม่ยาก ถ้าถ้าใครส่งถูกต้องนะครับ มันจะมาแบบนี้นี่นะครับ ไฟล์มันจะมาแบบนี้ ครูสามารถเปิดแล้ว สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ มันถามรหัสผ่านนี่นะครับ จะเห็นเป็นไฟล์เป็นรูปภาพเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครส่งผิด มันก็จะไม่มีไฟล์มาครูนะครับ เดี๋ยวนะครับลองลองนักเรียนลองไปทำดูนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามครูได้นะครับสำหรับคนที่ยังส่งไม่ได้นะครับ อันนี้คือการการส่งทีนี้ครูก็จะให้คะแนนเราได้นะครับ แล้วพยายามตั้งชื่อนะครับ ชื่อหลายคนเนี่ยครูก็บางคนนะครับครูจะบางคนตั้งว่าสามก็มีสี่ก็มีครูไม่รู้ว่าสามหรือสี่เนี่ยชื่อนั้นเป็นเป็นใครพยายามไปแก้โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แก้ได้นะครับ แก้ให้มันเป็นแบบชื่อแบบรู้จักนะครับ บัญชีตรงนี้เราปรับได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ